สวัสดีครับผมกลับมากันแล้วกับเล่านะครับ Saint Seiya The Lost Canvas ในฐานะสเป็คเตอร์ หลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยโดโกกำลังสู้กับคางาโฮะนะครับอยู่ ซึ่ง โดโกเนี่ยก็เล่าถึงอาจารย์ตัวเองเนาะว่า อาจารย์ตัวเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับนะก็บลาบลาบลาไปในครั้งเนี้ย โดโกกับตัวของคังาโฮะเองเนี่ยก็เรียกได้ว่า โดโกเนี่ย ถึงขั้นว่าจะยอมพลีชีพตัวเองนะครับเพื่อให้เจ้าคังาโฮะเนี่ย ได้สำนึกอะไรบางอย่างซึ่งโดโกอ่ะเห็นอะไรบางอย่างในคังาโฮะความรู้สึกเนี้ยน่าจะเข้าใจได้ว่าเหมือนตัวกับการที่อังเดบารันเนี่ยเห็นเคยเห็นคังาโฮะมาก่อนนะครับ โดโกเนี่ยใช้ท่าสุดท้ายละก็คือเหมือนเป็นท่ามังกรครับบินทะยานฟ้าของตัว ของท่าที่โดโกร่ำเรียนมาจากตัวของอาจารย์เองนะครับซึ่งโดโกเนี่ยก็บอกว่า โดโกอ่ะ จะใช้ท่าเนี้ย พาตัวคังาโฮะบินแบบทะลุ แบบทะลุแบบชั้นบรรยากาศขึ้นไปเลยซึ่ง มันจะทำให้จริงๆอ่ะตัวโดโกอ่ะก็ต้องสูญสิ้นไปด้วยนะครับคือคังาโฮะบอกประมาณมึงบ้าบอกมึงเอาจริงเหรอแบบ มึงจะทำอย่างนี้จริงๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันค่อนข้างดูแบบห้าวเป้งมากในการทำงานนะครับในการต่อสู้ครั้งนี้ นะ ตัว คางาโฮะเนี่ยจริงๆอ่ะมันก็จะถูกเปิดเผยเรื่องราวออกมาทั้งหมดว่าคังาโฮะเองอ่ะ อ่าเรื่องในอดีตก็คือว่าน้องของน้องชายของคังาโฮะเนี่ย มัน มีความรู้สึกประมาณว่าตัวของคังาโฮะต้องทำทุกอย่างเพื่อน้อง และน้องอ่ะ เหมือนเป็นคนที่อ่อนแอหรืออะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะไม่สบายง่ายคือคังาโฮะก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อน้องแต่สุดท้ายน้องก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะก็ค่อนข้างเป็นภาระของพี่เหมือนกัน และสุดท้ายเนี่ยน้องของตัวของคังาโฮะก็เสียไป แล้วก็โดโกเนี่ยก็เลยสัมผัสได้ว่าเออจริงๆอ่ะคังาโฮะมันไม่ใช่คนเลวร้ายหรอกคังาโฮะอ่ะมันคือคนมันคือมันไม่ใช่สเปกเตอร์อ่ะมันคือคนดีคนนึงซึ่งมันแค่มีปมในอดีตเกี่ยวกับเรื่องนี้เฉยๆมันก็เลยต้องแบบยอมรับพลังในส่วนที่ไม่ดีมาพอเรารับพลังในส่วนที่ไม่ดีมาเพื่อเราจะได้ ก้าวผ่านอ่า อะไรว่าก้าวผ่านอะไรเดี๋ยวอาจจะได้เจอน้องชายอีกครั้งหรืออะไรเงี้ยเพราะมันเป็นพลังจากยมโลกไง เออตรงนั้นอ่ะโดโกอ่ะเห็นตรงนี้พอโดโกเห็นปุ๊บหลังจากที่บินขึ้นไปเนี่ยคังาโฮะบอกเฮ้ยถ้าจะเอาอย่างนี้แบบตายไปพร้อมกันอะไรเงี้ยแล้วก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็คังาโฮะก็พูดมาว่าทำไมต้องแบบถึงมา ยอมต้องมาตายไปพร้อมกับตัวเองด้วยทั้งที่แบบตัวเองเนี่ยจริงๆไปปล่อยไว้แล้วโดโกโดดลงมาก็ได้เลยอะไรเงี้ย ตัวของโดโกเองก็พูดขึ้นมาว่าจริงอ่าจริงๆอ่ะโดโกอ่ะหลังจากเรื่องที่อาจารย์ตัวเองอ่ะต้องมาสูญเสียความเป็นมนุษย์แล้วกลายเป็นมังกรอะไรเงี้ยทำให้โดโกรู้สึกว่าไม่อยากให้ใครอยู่คนเดียวไม่อยากให้ชีวิตเขาอยู่เดียวดายนะครับก็เลย ทำให้บินขึ้นไปด้วยกันนี่แหละตายตายก็ตายไปด้วยกันเออแบบจะให้รู้สึกให้คังาโฮะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่ได้เดียวดายนะยังมีโดโกอยู่อะไรเงี้ยสุดท้ายพอบินขึ้นไปถึงระดับหนึ่งจริงๆก่อนที่จะ อ่าเรียกว่าไงจะหลุดชั้นบรรยากาศเนี่ย คังอาโฮก็สลัดให้โดโกหลุดออก นะครับพอสลัดให้โดโกหลุดหลุดออกเนี่ยคังอาโฮก็นึกถึงนึกขึ้นมาได้ว่าอืม มันมันคืออะไรมันคือความอบอุ่นจากของเหมือนอาเทนาหรืออะไรอย่างนี้เหรอเออแล้วก็พูดกับตัวเองว่า อ่าถ้าชาติหน้าเกิดมา ตัวของ คังอาโฮเองอ่ะ ก็อยากจะแบบมาดูแลอยากจะมาดูแลท่านผู้นั้นด้วยท่านผู้นั้นก็คือตัวของฮาเดสนั่นเองนะครับก็ทำให้โดโกเนี่ยกระเด็นตกลงมาแล้วยังไงโดโกไม่ตายแล้วและตัวของคังอาโฮเองอ่ะก็พุ่งขึ้นไปครับทะยานสู่ฟ้าแล้วก็ตายไป ในการทะยานเล่มนี้อันนี้คืออาจจะดูนอกเรื่องนิดนึงแต่ขอเล่านะครับมันไม่ได้อยู่ในเล่มมากในหนังสือเนี่ยจะเขียนว่าตัวของคังอาโฮมันจะเป็นวาดรูปตัวคังอาโฮเนี่ยที่พุ่งขึ้นไปที่ฟ้าครับกลายเป็นฟีนิกซ์นะครับแล้วก็ กลายเป็นฟีนิกซ์บินขึ้นท้องฟ้าไปซึ่ง ถ้าจำกันได้ใครเคยดู Saint Seiya ภาคแรกเนี่ย มันจะมีอิคิฟีนิกซ์ใช่ไหมคังอาโฮะครับเดี๋ยวมันจะเกิดเป็นอิคิ เออเพราะว่ามันเป็นเกาะฟีนิกซ์เห็นชัดเจนเลยในภาคนี้แล้วก็ตัวน้องชายที่บอกว่าน้องชายอ่อนแอเออในภาคนี้จริงๆอ่ะ การที่ พอสละตัวเองแล้วบอกว่าตัวเองจะกลับมาชาติหน้าเพื่อจะดูแลน้องชายหรือว่าดูแลแบบคนที่ตัวเองอยากดูแลก็คือตัวของอโลนอ่ะอโลนอีกชาติหนึ่งเกิดมา ร่างสถิตของฮาเดสอีกชาติหนึ่งต้องพูดอย่างนี้แล้วกันมันกลายเป็นชุนไงชุนคือร่างสถิตของฮาเดสในภาคหลักภาคภาคเก่าภาคหลักอันนั้นก็ทำให้อิคิกับชุนเกิดมาเป็นพี่น้องกันในภาคหลักนะครับอันนี้แต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องราวของใน Lost Canvas เขียนไว้อย่างนี้นะครับตัดกลับมาครับแน่นอนอโลนที่อยู่ในร่างฮาเดส คือตอนนี้ขอเรียกว่าอโลนแล้วกันเพราะว่าอโลนค่อนข้างจะควบคุมตัวฮาเดสในตัวได้ในระดับหนึ่งนะครับอโลนที่อยู่ในร่างฮาเดสเนี่ยก็รู้แล้วแหละถึงการเสียชีวิตของคังอาโฮ พอเรารู้ถึงการเสียชีวิตของคังอาโฮเนี่ย ก็นั่นแหละคือสิ่งที่อโลนก็บอกว่าเนี่ยคือสีที่คังอาโฮแต่งแต้มลงไป และคือแบบสิ่งที่คังอาโฮ ตัวตนของคังอาโฮเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ ตัดกลับมาครับที่แพนโดล่า แพนโดล่าเนี่ยปกติแพนโดล่าจะใส่ชุดลำลองหรือว่าใส่ชุดที่เป็นมีคอเซ็ตอยู่ข้างล่างแล้วก็จะเป็นเป็นเกาะคอเซ็ตอยู่ข้างล่างแต่ทีเนี้ย ครั้งเนี้ย แพนโดล่าเนี่ยใส่ออกมาเป็นชุดเกราะเลยนะครับแล้วก็ถืออาวุธพร้อมแล้วก็มารถม้าแล้วก็พร้อมริ้วล้อเองนะครับริ้วล้อเองเนี่ยชื่อว่าเจชาที่เราไม่มีรู้ตั้งแต่แรกเนี่ยจริงๆก็ไม่ต้องไปรู้ก็ได้ครับเจชา แพนโดล่าเนี่ย กำลังจะไป คือตอนนี้แพนโดล่ารู้แล้วแหละว่าไอ้คนที่มัน สนับสนุนอยู่อ่ะมันไม่ใช่ฮาเดส จริงๆมันคืออโลนที่พยายามควบคุมฮาเดสให้ได้อยู่ นะครับซึ่งแพนโดล่ามันก็โมโหตั้งแต่ part ที่แล้วละถ้ายังจำมันได้พอเสร็จปุ๊บทีเนี้ย ลูกน้องเนี่ยของ อ่าสเปกเตอร์ส่วนใหญ่เนี่ยพวกดิ้วล้อเล็กๆเนี่ยก็จะโดนอโลนที่อยู่ในร่างฮาเดสฆ่าตายไปหมดแล้ว นะครับแล้วก็ทีนี้มันจะเหลือสเปกเตอร์เบอร์ใหญ่ๆอ่ะเหลืออยู่ไม่กี่คน อ่าตัวของแพนโดล่าเองก็เลยบอกว่างั้นเราไปหาอีกคนหนึ่งแล้วกันที่เป็นสุนัขรับใช้ที่ซื่อสัตย์นะครับ ก็สิ่งที่แพนโดล่าไปหานั่นคือลาดาแมนติสครับ ลาดาแมนติสเนี่ย ตัวเองยังใช้งานไม่ได้เหมือนเดิมแล้วกันต้องพูดว่าใช้งานไม่ได้หลังจากที่ ไปตอนเรื่องของวิหารโพไซดอนมาและตัวเองเนี่ย โดนสกอร์เปียนคาเดียจิ้มนะครับใส่สกาเลตดิโดเข้าไปในตัวเนี่ย ก็เจ็บหนักไอหัวใจถูกเผาพออยู่แล้วและยังจะมาควัก เอาหัวใจมาให้ดูตอนสฟิงค์อีกนะครับตรงเนี้ย ทำให้ตัวของลาดาแมนติสเนี่ย ร้องโอ้โหแบบตะโกนเลยเพราะว่าจริงๆในตัวของเลือดของลาดาแมนติสเนี่ยตอนนี้ก็มีเลือดเทพอยู่แล้วมันควบคุมไม่ได้นะครับมันควบคุมไม่ได้แล้วก็บวกกับหัวใจถูกเผาอีกคืออยู่ในห้องอ่ะปิดห้องแล้วก็ตะโกนแบบร้องโวยวายเลยตอนเนี้ยแล้วก็จะมีคนเฝ้าหน้าห้องของลาดาแมนติสอยู่นั่นก็คือฮาร์ปี้วาเลนไทน์นะครับ ฮาร์ปี้เนี่ยเขาเรียกว่าฮาร์ปี้นะฮาร์ปี้อ่ะเป็นคนที่เฝ้าหน้าห้องอยู่ ให้ ไม่ให้ใครเข้าไปกวนลาดาแมนติสนะครับซึ่งถ้าจำกันได้ฮาร์ปี้เป็นสี่คนที่อยู่กับลูกน้องลาดาแมนติสก่อนที่จะส่งอีกสามคนน่ะ ไปบุกอ่าแซงทูรี่เพื่อจะไปขโมย อาเทนาครอสนะครับ God God Cross ของอาเทนามา พอมาถึงเนี่ย ตัวของแพนโดล่าเนี่ยก็มา แล้วก็ฮาร์ปี้อ่ะก็ได้ขวางไว้พอฮาร์ปี้ขวางไว้เสร็จปุ๊บบอกเออแบบอย่าเพิ่งเข้าไปกวนเลยตอนนี้ท่านลาดาแมนติสเนี่ย เอ่อเหมือนว่ากำลังใจนี่อยู่นะครับแล้วก็มีบทสนทนาเกิดขึ้นค่อนข้างยาวเสร็จปุ๊บ พอพูดกันไปพูดกันมาเนี่ยตัวของแพนโดล่าก็พูดขึ้นมาว่าเออจริงๆเนี่ยตอนนี้สิ่งที่ทำอ่ะคือมันอยากให้ลาดาแมนติสอ่ะ เข้าข้างมันเพราะประมาณว่า ไอตัวฮาเดสเนี่ยมันไม่ใช่ฮาเดสมันคืออโลน อะไรอย่างเงี้ยตัวของฮาร์ปี้ก็จะบอกประมาณว่าเฮ้ย มันมันไม่ได้ไงก็เขารับใช้สเปกเตอร์มันรับใช้ฮาเดสมันไม่ได้รับใช้แพนโดล่าเออแต่แบบตัวคือฮาร์ปี้พยายามยังไงก็ได้ให้ไม่ให้เข้าไปจนแพนโดล่าก็บอกมาหมดว่าเออแบบพยายามกูจะเอาเนี่ยกูจะให้ ลาดาแมนติสเนี่ยไปช่วยจัดการอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีฉากหนึ่งที่เรียกว่าเป็นฉากเด็ดหรือซีนเด็ดของซีนนี้ก็คือตัวแพนโดล่าเองอ่ะ จะเอาตีนขึ้นมาเหยียบไหล่ฮาร์ปี้เลย คือตีนมาเหยียบไหล่ฮาร์ปี้คือก็หยามเกียรติฮาร์ปี้พอสมควรอ่ะแล้วฮาร์ปี้ก็บอกเออแบบ ฮาร์ปี้อ่ะก็จะมีการ flashback นิดนึงว่าตัวเองอ่ะเคยเป็น ลูกน้องตั้งแต่แบบไม่เป็นสเปกเตอร์ตัวเองอ่ะเป็นอัศวินอ่ะรับใช้เหมือนเป็นลูกน้องของลาดาแมนติสตั้งแต่ยุคนั้นแล้วแบบท่านลาดาแมนติสอ่ะมีแบบความตั้งใจจริงๆในการที่จะแบบช่วยรบเพื่อกองทัพยมโลกเทิดทูนรักท่านฮาเดสอะไรอย่างเงี้ยเออแบบแกเป็นใครแกถือวิสาสะอะไรมาสั่งลาดาแมนติสอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ฮาปี้ก็ค่อนข้างจะเดือดแล้วนะจนสุดท้ายครับก็มีการโจมตีกันฮาปี้ก็โจมตีใส่แพนโดล่าจนได้พอโจมตีเพื่อจะเป็นการขัดขวางนั่นแหละใส่แพนโดล่าพอโจมตีเสร็จปุ๊บ ไอในห้องข้างหลังเนี่ยก็เสียงของราดาแมนติสยังกรีดร้องอยู่เลยนะ ฮาปี้ก็โจมตีปุ๊บแล้วสุดท้ายการโจมตีไม่เป็นผลครับหลังจากการโจมตีนั้นก็มีจะมีบทสนทนาขึ้นมาอีกนิดนึงพอมีบทสนทนาเสร็จปุ๊บนะครับ เสียงในห้องที่ราดาแมนติสอยู่มันก็เงียบไป พอเงียบเสร็จปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือราดาแมนติส เปิดประตูแล้วเดินออกมาครับแล้วก็ตัวของ ฮาปี้วาเลนไทน์เองก็บอกว่าเนี่ยท่านราดาแมนติสไอ้ผู้หญิงคนเนี้ย มันมาเหมือนหยามเกียรติของท่านในการเป็นสเปกเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยแบบข้าแบบไม่อยากให้คนมาหยามเกียรติท่านอะไรอย่างเงี้ยพอราดาแมนติสออกมาครับ ราดาแมนติส ได้ทำการ สังหารฮาปี้ เพื่อ คือมันดูอาจจะดูตลกนะคือมันออกมาปุ๊บมันก็ต่อยฮาปี้ทะลุเลยคือฮาปี้ไม่ได้ตายในทีเดียว ราดาแมนติสพูดว่าขออภัยท่านแพนโดล่าด้วยที่ลูกน้องตัวเอง เหมือนว่าไปล่วงเกินท่านแพนโดล่าแต่ตอนนี้มันได้ลงโทษลูกน้องของตัวเองแล้ว และหลังจากนี้คือเดี๋ยวมันก็จะช่วยแพนโดล่าทำงานนะครับซึ่ง ตัวของฮาปี้เองก็บอก ท่านราดาแมนติสมึงเป็นเหี้ยอะไร อารมณ์ประมาณเนี้ยคือแบบเออแบบเราอุตส่าห์ช่วยรักษาเกียรติภูมิของท่านอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องมาแบบเพื่อท่านแบบทำทุกอย่างให้ท่านฮาเดสอะแต่ท่านกลับมา แบบ มาทำร้ายพวกเดียวกันเองมาทำร้ายลูกน้องตัวเองเพื่อจะเข้าข้างกับผู้หญิงที่กำลังจะแบบไม่จงรักภักดีความจงรักภักดีไม่เต็มร้อยต่อท่านฮาเดสอย่างนี้เพื่ออะไรเออแล้วก็สุดท้ายก่อนที่ฮาปี้จะเสียชีวิตฮาปี้ก็บอกว่าจงแบบอย่าลืม ความเป็นสเปกเตอร์แล้วก็เป้าหมายของตัวเองนะครับหลังจากที่ตรงนี้จบลงเนี่ยตอนนี้ก็จะเหลือสามคนละก็จะเหลือเนี่ยก็เหลือคือเหลือแพนโดล่าเหลือไอ้ลูกกระจอกของแพนโดล่าก็คือไอ้ตัวนั่นแหละแล้วก็จะเหลือลาดาแมนติสสามคนนะครับหลังนั้นเนี่ย คณะของอาเทนานะครับหรือคณะของเทนมะเนี่ยก็เข้ามาพอดีก็คือเอาง่ายๆครับมันคือปราสาทอีกหลังนึงนั่นแหละพอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย ในคณะของตัว เทมมะเนี่ยก็จะมีสามคนนะครับตอนนี้เหลือสามคนก็คือจะมีอาเทนาหรือซาชาเทนมะนะครับแล้วก็ตัวของเลกูลัสเลโอหรือโกเซนหนึ่งบอลเซนหนึ่งเอาง่ายๆนะครับก็ได้มีการ คุยกันนะครับคุยกันนิดหน่อยแล้วก็เริ่มมีการโจมตีกันขึ้นมานะครับพอโจมตีเนี่ย ตัวของอา อาเทนาเนี่ยก็ได้สวมนะครับสวมคอร์สที่ได้มาจากโดโกนั่นแหละใน part ที่แล้วที่เอามาให้พอสวมเสร็จปุ๊บเอาเข้าจริงๆครับตอนนี้อาเทนาพลังคอสโมเหลือน้อยมากๆพอเหลือน้อยมากๆปุ๊บพอสวมคอร์สเข้าไปอาเทนาลุกไม่ขึ้น คือมันกลายเป็นเกาะหนักเลยเพราะว่าพลังอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ตัวตอนนี้พลังมันเหมือนประมาณว่าโดนเอาไปเยอะแล้วก็จะทำให้ใส่ God Cross ไม่ขึ้นแบบแทบจะยกอะไรไม่ขึ้นเลยนะครับแล้วก็มีการโจมตีสวนกับตัวของ แพนโดล่าไปนะครับแล้วก็แพนโดล่าเนี่ยก็โจมตีใส่แบบโจมตีศาสตร์เลยนะครับเพราะว่าฝั่งนี้เหลือสามคนแล้วพอโจมตีพอโจมตีพอเห็นอย่างนั้นปุ๊บพออาเทนาโดนโจมตีหรืออะไรเงี้ยทั้งเทนมะและก็เลกูลัสเนี่ยก็จะโจมตีเข้าไปพอโจมตีเข้าไปเสร็จปุ๊บ ตัวของลาดาเมนติสเนี่ยก็ตบสกัดให้นะครับซึ่งเอาจริงค่อนข้างยากนะเพราะว่าฝั่งหนึ่งเป็นหนึ่งในสามตีทูตนะครับนะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือเหลือแค่โกเซนแค่คนเดียวที่เรียกว่าเป็นโกเซนค่อนข้างเด็กด้วยนะครับประสบการณ์ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นด้วยโอเคทีนี้ ตัวแพนโดล่าเนี่ยก็งัดกับอาเทนาอยู่นะครับงัดกับอาเทนาอยู่และอาเทนาก็เหมือนส่งพลังอะไรบางอย่างเข้าไป ให้ตัวของแพนโดล่าเห็นนะครับ เห็นปุ๊บ พอเห็นปุ๊บ มันก็เหมือนว่าเฮ้ยนั่นคืออะไรทำไมเอาอะไรแบบประมาณว่าอาเทนาเอาอะไรมาใส่หัวกูอีกเนี่ยนะครับก็คือเหมือนว่า มันเป็นสิ่งที่ แพนโดล่าเนี่ยเหมือนลืมไปแล้วหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามพอตัวของแพนโดล่าลืมไปแล้วนะครับก็เลยทำให้ นึกเรื่องบางเรื่องออกในวัยเด็กเป็นการ flashback ขึ้นมาถ้าจำกันได้เนี่ยใน part สอง part ที่แล้วอะตอนที่เมลฟิโตมา เมลฟิโตโผล่ออกมาปุ๊บแล้วก็ไปคุยกับเทนมะแล้วก็คุยเรื่องในอดีตใช่ไหมใช่ครับครั้งนี้เมลฟิโต ก็ดูอยู่นะครับแล้วก็เมลฟิโตก็ตัดมาที่เมลฟิโตเมลฟิโตบอกมันถึงเวลาต้องออกมาปั่นป่วนอีกแล้วสินะนะครับ ตัดกลับมาที่แพนโดล่าครับตัวของแพนโดล่าเนี่ย ก็จะ flashback เห็นเรื่องราวในอดีตของตัวเองซึ่ง ในวันนั้นเนี่ยในคฤหาสน์แห่งหนึ่งที่เราเคยเล่าไปเนี่ยคฤหาสน์แห่งหนึ่งเนี่ย ตัวของแพนโดล่าเป็นลูกของคฤหาสน์นั้นแล้วก็อยู่ในคฤหาสน์นั้นคนเดียวมา ตลอดนะครับคือเอาง่ายๆไม่ค่อยมีเพื่อนอ่ะคือคนรวยเมื่อก่อนก็จะคือเพื่อนน้อยเพราะว่าถูกขังอยู่ในสถานที่ในบ้านตัวเองหรือคฤหาสน์ตัวเองเพื่อไม่ไปเล่นกับคนอื่นพอแพนโดล่าถูกขังเนี่ย คนที่คอยคุยด้วยกับเล่นด้วย กับแพนโดล่าชื่อว่าพาทิต้านะครับพาทิต้าเนี่ย ก็แบบอายุมากกว่าแพนโดล่าแล้วก็เป็นสาวใช้ในบ้าน แล้วก็จะเป็นคนที่คอยคุยเล่นคอยอะไรอย่างเงี้ยกับแพนโดล่าตลอดซึ่ง ในตอนนั้นน่ะแพนโดล่าพ่อแม่ของแพนโดล่า กำลังท้องลูกอีกคนหนึ่ง ไอ้ลูกคนที่สองอ่ะ คนเนี้ยจะเกิดมาเป็นฮาเดส ก็คืออโลนนั่นแหละ และทีเนี้ยฝั่งพาทิต้าเอง ก็ มีแฟนเอาง่ายๆแฟนของพาทิต้าก็คือเมลฟิโตโยมะนี่แหละ ก็ตัวแพนทิต้าเองก็บอกว่าตัวเองก็จะมีลูกเหมือนกันแล้วก็ลูกที่ กำลังจะเกิดขึ้นมาเนี่ยจะตั้งชื่อตามฝั่งพ่อเพราะพ่อเนี่ยเป็นคนเอเชีย ลูกที่เกิดขึ้นมาจะชื่อว่าเทนมะนะครับ ก็ทำให้ตัวของแพนโดล่าเนี่ยนึกออก อ๋อ ลูกของ ลูกลูกของพาทิต้า มันคือเทนมะก็คือเพกาซัสเว้ย หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บแพนโดล่าก็บอกให้ทั้งไอเจชาที่เป็นลูกกระจอกตัวเองกับลาดาแมนติสแบบ หยุดก่อนพวกมึงไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวกูขอคุยก่อนแล้วแพนโดล่าก็เดินมาหา เทนมะ แล้วก็คุยกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง พาทิต้าเป็นยังไงบ้าง คือก็เทนมะก็พูดแหละประมาณว่าเออเหมือนก็แม่ตายไปแล้วแล้วก็ตัวของเทนมะเองก็แทบจะจำอะไรเกี่ยวกับแม่ได้น้อยมากๆจำได้แค่รอยยิ้มกับมือสักๆที่แม่จูงตัวเองเดินไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมันจำได้เท่านั้นแล้วไอ้ตัวแพนโดล่าเนี่ยก็พูดมาประมาณว่าเนี่ย ไอ้พาทิต้าเนี่ยมันเหมือนมันเป็นคน ทรยศนะครับเพราะว่า พาทิต้ามันเอาน้องชายของตัวเองไปก็คืออโลนนั่นแหละมาลักพาตัวน้องชายตัวเองไป พอจริงๆอ่ะมันก็จะมีเหตุการณ์ที่แพนโดล่าเล่าให้ฟังว่าพอจาก พาทิต้า อ่าเอาเทมมะออกไปใช่ไหม แล้วก็ตัวของอโลนอ่ะก็หายไป เออ มันทำให้แพนโดล่าเข้าใจว่าพาทิต้าคือคนที่ขโมยลูกตัวเอง และ คือแพนโดล่ารู้อยู่แล้วว่าตัวเองอ่ะเกิดมาแล้วต้องทำหน้าที่เป็นพี่สาวฮาเดส ก็เลยสั่งให้พวกสเปกเตอร์อ่ะเพราะตอนนั้นนะจริงๆอ่ะแพนโดล่าเป็นคนที่แบบเหมือนเป็น introvert อ่ะไม่ค่อยคุยกับใครแล้วพอเจอพาทิต้าก็แบบเป็นคนที่รู้สึกสนุกและมีสีสันขึ้นมาแล้วพอถูกออกไปก็เหมือนเป็น introvert อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปสั่งพวกสเปกเตอร์อ่ะให้ไปไล่ฆ่า พาทิต้านะครับสุดท้ายอ่ะเอาจริงๆเนี่ยตัวพาทิต้าเองอ่ะ น่าจะถ้าจะเข้าใจไม่ผิดนะน่าจะตายด้วยฝีมือของสเปกเตอร์ที่ไปไล่ฆ่าที่ไปไล่ตามฆ่านะแล้วก็นั่นแหละแล้วก็เหมือนว่าแพนโดล่าก็บอกเนี่ยพ่อแม่ของแกขโมยน้องฉันไปอะไรอย่างเงี้ยแบบทำให้โลกมันดูไม่สดใสทำให้โลกของฉันมันมืดมนอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยหลังจากนั้นครับคนที่ไม่คิดว่าจะโผล่มาโผล่มานั่นคือเมลฟิโตครับ โยมะเมลฟิโตโยมะโผล่มาแล้วก็บอกจริงๆอ่ะมันไม่ใช่คุณแม่หรอกที่ขโมยน้องชายเธอไปคุณพ่อต่างหากล่ะ ก็คือนั่นแหละครับนะมันคือพ่อของเทมมะเนาะ ตัวของโยมะเนี่ย มันเป็นคนที่ขโมยนะครับขโมยตัวของอโลนไปไว้ที่อิตาลีแล้วก็ไปให้พวกคู่นักบุญเลี้ยง และตัวของเมฟิโตเนี่ยก็เลย พูดขึ้นมาว่าองค์ที่หนึ่งเริ่มแล้วนะครับก็คือเหมือนฉากหนังแหละองค์ที่หนึ่งเริ่มแล้วตัดกลับมาที่ตัวของแพนโดล่าเนี่ย แพนโดล่าก็เหมือนว่า เย็ดเข้ แบบคือไม่อยากรู้ความจริงแล้วแล้วต้องมารู้ความจริงตอนนี้และความจริงก็คือ ตัวเองเป็นคนสั่งฆ่าคนที่ตัวเองรักและชอบเขามากที่สุดคือพาติต้าด้วยตัวของตัวเองเพราะว่าเข้าใจผิด แล้วก็แบบเหมือนแพนโดล่าก็ตกอยู่กับความรู้สึกนี้เลยตกตกลงไปเลยนะครับแล้วก็ ต่อมาแล้วก็ตรงนั้นน่ะก็จะมีตัวของเทนมะเนี่ยอยู่เทนมะก็บอกเหมือนประมาณว่าเมลฟิโตแกมาทำอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นแล้วเมลฟิโตก็ทำให้ดูครับบอกอยากเห็นใช่ไหมพาทิต้าก็เลยเรียกพาทิต้าออกมาให้ให้แพนโดล่าเจอด้วยนะเออ เรียกพาทิต้าออกมาให้แพนโดล่าเจอด้วยเออคือแบบแพนโดล่าแม่งไปกันใหญ่เลยแพนโดล่าแม่งรู้สึกเป็นคนฆ่าพาทิต้าแพนโดล่าแม่งรู้สึกว่าไอ้เฮียน เอ้ยกูทำอะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ นั่นแหละพอเทมมะก็มีการตีตีฝีปากกับอ่าตัวของ เมลฟิโต้นิดนึงนะครับแล้วก็พอจบจากไอ้ตรงนั้นไปเมลฟิโต้บอกมาองค์ที่สองเริ่มแล้วนะลุกให้แบบเทมมะเนี่ยมาเล่นในองค์ที่สองพอมันทุกอย่างพอบอกเริ่มองค์ที่สองปุ๊บแสงมันก็วาบครับแสงมันวาบใส่โทมะนะครับสิ่งที่โทมะโดนดูดเข้าไปครับและโทมะก็หันมาก็คือพาทิต้าครับในรูปแบบของสเปกเตอร์นั่นแหละมันทำให้ตัวของ อ่าตัวของเทนมะเนี่ยต้องทำการต่อสู้กับ โอพาทิต้านะครับโอที่เป็นวันโอคูกนะครับผม โอเคก็จบแล้วครับสำหรับ part นี้นะครับในฐานะสเปกเตอร์อาจจะฟังแล้วตรงไหนงงต้องขออภัยนะครับเพราะว่านี่พยายามเล่าช้าสุดแล้วมัน flashback เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นใน part ของในเรื่องโดโกคังอาโฮหรือว่าจะเป็นในส่วนของ part ตั้งแต่แพนโดล่าลงมาก็ดีนะครับยังไงฝากติดตามด้วยครับตอนนี้เล่มที่ยี่สิบเอ็ดแล้วอีกสี่ part จะจบแล้วนะครับก็ขอบคุณมากครับเจอกัน part หน้าสวัสดีครับ